It's a revolution, and we'll make it out alive. It's a revolution.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีพฤษภคนที่เป็นคนโสดทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Queen H Channel ช่องที่เป็นมากกว่าการดูดวงค่ะ เราเป็นทั้งเพื่อนทั้งที่ปรึกษาแล้วก็เป็นแหล่งพลังงานบวกที่พร้อมจะส่งต่อสิ่งดีๆให้กับทุกคนนะคะ Positive Think Positive Way because you are limitless ค่ะ และในวันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงความรักของคุณนะคะ ประจำเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบ นะคะ มาดูกันว่าความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ คนโสด โดยในวันนี้เราจะมาสรุปประเด็นร้อนนะคะ ความรักที่จะเกิดขึ้นในเดือนนี้นะคะ พร้อมวิธีสละโสดค่ะ คุณอยากจะขอบคุณทุกคนสำหรับทุกๆยอดไลค์ยอดแชร์ยอด subscribe นะคะ ใครไม่กด subscribe don't forget to subscribe me ไม่อย่างนั้นคุณจะพลาดสิ่งดีๆจากช่อง Queen H ช่องที่เป็นมากกว่าการดูดวงช่องนี้ค่ะ ส่วนใครนะคะยังไม่ได้ติดตามกันบน Instagram หรือ Facebook Fanpage ฝากด้วยนะคะ และถ้าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวค่ะ หลังไมค์หาควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ เอาละค่ะ ถ้าอย่างนั้นทุกคนเรามาดูกันดีกว่าว่า ประเด็นร้อนความรักของคนโสดนะคะ ราศีพฤษภเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบ จะมีอะไรบ้าง so let's get started ค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ สิ่งที่คุณต้องรู้เลยก็คือ รักไม่ยุ่งมุ่งแต่งงานค่ะ คนโสดชาวราศีพฤษภคะในช่วงนี้นะคะ ดูเหมือนกับว่าคุณจะโฟกัสที่เรื่องของการงานเป็นพิเศษ งานดีเงินดีทุกอย่างเป๊ะปังนะคะ โปรเจกต์เข้ามาค่ะ คุณเป็นที่ต้องตาต้องใจนะคะ เวลาที่คุณทำงานมันดูมี passion และนั่นคือเสน่ห์ของคุณ ที่จะทำให้คนรอบๆกายนะคะ รู้สึกดึงดูด รู้สึกรักแล้วก็รู้สึกชอบคุณ และมันคือเสน่ห์ที่คุณไม่รู้หรอกว่านี่แหละคือสิ่งที่ทำให้คุณเซ็กซี่อย่างบอกไม่ถูกนะคะ ในช่วงนี้คุณเป็นคนโสดที่โสดแบบโสดแบบไม่เงียบ เพราะมีคนที่แอบชอบหรือแอบมองคุณอยู่ค่ะ แต่คุณเลือกที่จะโฟกัสที่เรื่องของการงานหรือว่าความสวยของคุณเองมากกว่านะคะ ในช่วงนี้งานเด่นมากเลยค่ะ แล้วก็เป็นพลังงานของการที่ทุ่มเทแรงกายแรงใจมีความกระตือรือร้นในเรื่องของงานและเงินนะคะ และความสำเร็จในอนาคตค่ะ ข้อที่สองนะคะ แต่ก็มีคนเข้ามาทำให้ยิ้มได้ในช่วงนี้ ถึงแม้ว่าคุณจะโฟกัสที่เรื่องงานเป็นหลัก อย่างไรก็ตามนะคะ จะมีคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณทำให้คุณหัวใจเต้นรัว แต่อาจจะไม่ได้แบบเหมือนแบบเอ่อ puppy love มันจะเป็นแนวแบบโอเค เขาน่ารักดี เขาส่งยิ้มให้เรา เขาทำให้เรายิ้มได้นะคะ คุณอาจจะได้เจอกับคนคนนี้นะคะ ผ่านร้านกาแฟ คาเฟ่ สตาร์บัค หรือผ่านโซเชียลมีเดียค่ะ เขาจะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ และมีเปอร์เซ็นต์มากที่จะเป็นคนอายุน้อยกว่า หรือว่าคนที่เด็กกว่าที่มีความสนใจในตัวคุณนะคะ ไม่แน่นะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานของคุณ หรือรุ่นน้องฝึกงาน ที่แอบมองคุณอยู่นะคะ ในความเซ็กซี่ของคุณหรือคนที่รู้จักคนที่ติดตามคุณบน Instagram หรือ Facebook หรืออะไรก็ตามเนี่ย แล้วเขาเห็น passion ในตัวคุณเนี่ย เขาก็จะรู้สึกประทับใจนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะไพ่ขึ้นมาในข้อที่สามก็คือสังเกตตัวเองหน่อยค่ะ บางทีคนที่ไม่อยากสละโสดอาจเป็นคุณ ลองกลับมาทบทวนกับตัวเองดูนะคะ ว่าสาเหตุที่ยังโสดทุกวันนี้คุณอยากโสดเพราะคุณเลือกที่จะโสดเอง หรือคุณโสดเพราะไม่มีคนสนใจ แต่ควีนรู้สึกว่ามันเป็นอย่างแรกที่ควีนบอก ก็คือคุณอาจจะเลือกที่จะอยู่เป็นโสด เพราะคุณรู้สึกว่าคุณมีความสุข คุณพึงพอใจในตัวเอง คุณดูแลตัวเองได้ คุณทำงาน คุณหาเงินเก่ง คุณมีชีวิตที่ประสบความสำเร็จ คุณอาจจะมองว่าเรื่องของความรักเนี่ยอาจจะไม่ใช่เรื่องยิ่งใหญ่ มันเป็นเรื่องที่อาจจะเล็กน้อยเดี๋ยวมันก็เข้ามา คุณรู้สึกว่าคุณคิดว่าเดี๋ยวมันก็เข้ามา เพราะฉะนั้นคุณเลยใช้เวลานี้นะคะในการโฟกัสกับตัวเองมากกว่า การที่จะไปวิ่งตามความรัก ซึ่งนั่นเป็นเรื่องที่น่ารักมากๆ แต่ถ้ายังเป็นแบบนี้อยู่ต่อไปเรื่อยๆสำหรับคนที่อยากจะได้ความรักชาวราศีพฤษภคะ ถ้าคุณยังเป็นแบบนี้เนี่ย มันจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณยังเป็นโสดได้ เพราะฉะนั้นนะคะ กลับมา balance กับตัวเองดีกว่า ถ้าคุณอยากมีความรักลองเปิดโอกาสให้กับตัวเองดู ลองสร้างโอกาสให้กับตัวเอง แต่ถ้าคุณเฉยๆ คุณรู้สึกว่ามีก็ได้ไม่มีก็ได้ ก็เป็นแบบนี้ต่อไป มันก็ไม่แย่นะ เพราะว่ามันก็มีคนแอบชอบแอบมองคุณ แอบสนใจคุณอยู่นะคะ โชคชะตาจะหมุนเวียนเปลี่ยนผ่านให้คุณนะคะ ได้สัมผัสกับความรักและความสัมพันธ์ที่ดีอีกครั้งในชีวิตของคุณ เพียงแต่ว่าตอนนี้คุณเริ่มไม่แน่ใจอ่าคุณรู้สึกว่าก่อนหน้านี้คุณเป็นคนโสดที่คุณรู้สึกว่าไม่มีความรักก็อยู่ได้ แต่ณตอนนี้ด้วยอายุที่มากขึ้น หรือว่าอาจจะเห็นสังคมรอบข้างมีแฟนแต่งงาน คุณเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยบางทีถ้าคุณได้มีคนรักกับเขาบ้างก็คงจะดีสินะ แน่นอนค่ะว่ามันมีคนแอบมองคุณอยู่และ you deserve love นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย นิสัยตรงนี้นะคะ ลองกลับมาทบทวนตัวเองดูว่าเพราะอะไรคุณถึงยังโสด และถ้าเป็นเพราะว่าคุณมีความสุขกับการอยู่ตัวเองมากๆ มันไม่เป็นไรค่ะ อาจจะเป็นเพราะคุณยังไม่เจอคนที่ใช่ แต่ไม่ต้องห่วงค่ะ เพราะคนที่ใช่จะเข้ามาหาคุณแน่นอนนะคะ ข้อที่สี่ค่ะ ลองเปิดใจให้กับความรักอีกครั้งสิ แล้วคุณจะรู้ว่ารักคืออะไร ก็บอกแล้วว่าความรักมารออยู่หน้าประตู แต่คุณก็ยังลังเลสงสัยไม่แน่ใจว่าคุณควรจะรับมันดีไหม ไพ่เลยบอกว่าลองรับสิ่งที่ หน้าประตู offer อยู่สิ คนนั้นอ่ะเอาเขาอาจจะเป็นคนที่ใช่ของคุณก็ได้ เขาอาจจะเป็นเนื้อคู่เป็น soulmate ของคุณก็ได้ คนคนนั้นนะคะที่คุณจะได้เจอคุณรู้สึกว่าบอกแล้วเนาะว่ามีโอกาสจะเจอผ่านโซเชียลมีเดีย คือเขาดูมีแนวโน้มจะเป็นคนทางไกล คนต่างชาตินะคะ โดยเฉพาะในโซนแบบยุโรปหรืออเมริกานะคะ ถ้าคุณรู้สึกสนใจอ้าวมีใจแผ่นดินใหญ่ด้วยนะคะ ถ้าคุณรู้สึกสนใจนะคะ อย่าลืมที่จะลองเปิดโอกาสให้กับตัวเองดูนะคะ เพราะคุณรู้ว่าคุณคู่ควรกับความรัก และ บางทีการที่มีความรักนะคะ การที่มีคนรัก การที่มีแฟนอาจจะได้โมเมนต์ที่แฮปปี้คนละแบบ เนาะกับการที่เป็นคนโสดค่ะ ก่อนหน้านี้ก่อนที่ควีนจะมีแฟนควีนก็มีความสุขแบบคนโสดๆเนาะแบบคบใครก็ได้อย่างเงี้ยแต่พอมีแฟนมันก็จะเป็นโมเมนต์ที่มีความสุขกันคนละแบบ เพราะฉะนั้นทำไมไม่ลองเสี่ยงดูล่ะ ถ้าคุณรู้สึกว่าคนคนนี้ที่รออยู่หน้าประตู เป็นคนที่เขาก็น่าสนใจไม่แพ้กัน ลองเปิดใจออกไปเดทกันดูนะคะ คุณอาจจะได้สานสัมพันธ์ในเดือนนี้นะคะเอาละค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะก็คืออยากได้แฟนต้องปรึกษาผู้เชี่ยวชาญค่ะ You got this one is advice from a friend. You will be receiving or giving a precious gift and news of a birth or a new business opportunity. คุณนะคะจะได้รับคำแนะนำกับจากเพื่อนหรือคนที่เชี่ยวชาญในเรื่องความรักค่ะ ถ้าคุณอยากจะมีความรักที่สมหวัง ลองปรึกษากับคนที่เชี่ยวชาญในเรื่องของความรักดู เขามีโอกาสที่จะช่วยให้คุณนะคะ สามารถสมหวังกับคนคนนี้ได้ หรือลองปรึกษาผู้แบบโค้ชหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรืออ่านหนังสือจิตวิทยา มันจะช่วยให้คุณนะคะ ได้เข้าใกล้กับความรักในแบบที่ต้องการมากขึ้นนะคะ สละโสดได้ง่ายขึ้น หรืออาจจะโสดต่อไปอย่างมีความสุขก็ได้ค่ะ เร็วๆนี้คุณจะได้รับคำแนะนำจากเพื่อนนะคะ หรือถ้าคุณมีปัญหาอะไรลองปรึกษาเพื่อนดู แต่ถ้าไม่รู้จะปรึกษาใครมาหาควีนก็ได้ควีนไม่ว่านะคะ ทีนี้นะคะก็คือ คุณจะได้รับหรือให้ของขวัญที่ล้ำค่าบางอย่างในเดือนนี้นะคะ คนที่แอบชอบคุณอาจจะให้ของขวัญคุณ หรือคุณอาจจะได้รับของขวัญจากใครบางคน หรือคุณอาจจะให้ของขวัญใครบางคนในเดือนมิถุนาก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าเป็นพลังงานที่ดี ก็ลองเปิดใจให้กว้างแล้วก็รับพลังงาน positive เข้ามานะคะ และสุดท้ายเลยก็คือบอกแล้วว่าคุณโฟกัสที่เรื่องงาน และควีนเชื่อว่ามันจะมีเรื่องงานหรือ business นะคะที่เข้ามาเป็น opportunity เป็นโอกาสที่ดีให้กับคุณ รวมไปถึงอาจจะได้รับข่าวคราวที่ดีนะคะ หรืออาจจะได้รับข่าวคราวเรื่องการเกิดนะคะ ของญาติของใครก็ตามนะ แบบอุ้ยมีหลานเกิดมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แสดงความยินดีล่วงหน้านะคะสำหรับ ห้า ประเด็นร้อนนี้ไม่ได้จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ เพราะควีนจะเปิดไพ่โลกสวยให้ เพื่อดูว่าไพ่โลกสวยมีอะไรอยากจะบอกนะคะ ซึ่งถ้าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัว อยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวนะคะ หลังไมค์มาหาควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะ โอเค อ่าไพ่โลกสวยของควีนมีอะไรอยากจะบอกเอ่ยไหนดูซิ Honeymoon ค่ะ Enjoy the bliss of holiday time together. Reconciliation. Someone from your past is returning to your life and trust ค่ะ This situation is calling for you to have faith อย่างที่ควีนพูดไปนะคะในประเด็นร้อนข้อที่สี่ค่ะ ก็คือคุณลองเปิดใจให้กับใครสักคนที่รออยู่หน้าประตู เพราะคนคนนั้นนะคะมีโอกาสสูงมากที่จะเป็นคนรักของคุณในอดีตชาติ เป็นเนื้อคู่ soulmate twin flame ใดๆก็ตามนะคะ ลองเปิดใจดูค่ะ เขาคือโชคชะตาของคุณและควีนเชื่อว่า ถ้าคุณลองเชื่อในความรักอีกครั้งหนึ่ง trust faithful ในเรื่องของความรัก ในเรื่องของจักรวาลอีกครั้งหนึ่ง คุณจะได้สัมผัสกับความรักที่คุณรู้สึกว่ามันอิ่มและดื่มด่ำดั่งไปฮันนีมูนนะคะ ลองพาตัวเองออกเดินทางค่ะ แล้วก็ถ้าได้เจอกับใครสักคนที่คุณรู้สึกชอบหรือสนใจ อย่าลังเลที่จะออกไปเที่ยวกับเขาออกไปเดทกับเขา เพราะนั่นจะทำให้คุณได้สัมผัสกับประสบการณ์รักที่มีค่าอีกครั้งหนึ่งนะคะ เอาละค่ะ ก่อนจากกันอย่างแท้จริงนะคะ ไพ่อาหาร ไพ่อาหารมีบางอย่างที่อยากจะแนะนำให้คุณนะคะ ก็คือในเดือนนี้นะคะ ขอให้งดสิ่งนี้ไปก่อน ก็คือพวกเครปโตเกียว แพนเค้กนะคะ บรรดาอาหารที่เป็นขนมหน้ากระทะทั้งหลายงดก่อนนะคะ แต่ให้ไปทานนี่เลย Queen of Mains ก็คือ เป็นไก่นะคะ จะเป็นไก่งวงหรือว่าไก่ย่างเฉยๆได้ แต่ไม่ใช่ไก่ทอดนะคะ และสุดท้ายท้ายสุดคือช็อกโกแลตซันเดย์นะคะ ทานสิ่งนี้จะช่วยเสริมดวงความรักของคุณให้ดีขึ้นค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามกันและดูกันมาจนถึงตอนนี้นะคะ ถ้าคุณชอบคุณรู้สึกยังไง แชร์ควีนฟังด้วยนะควีนรออ่านเรื่องราวดีๆของคุณ และขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ควีนด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป ถ้าอยากเช็คดวงส่วนตัว อยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัว อยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัว หลังไมค์มาควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ See you all in the next clip video ค่ะ Bye.